ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผม แอมนะครับอัพแอมนะครับหรือโค้ชแอมก็ได้ <laughs> นะครับ ก็ มีเทคนิคบางอย่างในการตั้งค่าเพจนะครับของเรา ในการตั้งข้อความตอบกลับลูกค้าหรือ ในส่วนของการ ตั้งคำถามให้ลูกค้าคลิกเลือกนะครับ บางทีเราก็จะ ไม่ได้ไปตั้งตรงนี้ มันมีคำถามขึ้นมาให้ลูกค้าเลย นะครับ มีคำถามขึ้นมาให้ลูกค้าเลยเลือกนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาสนใจค่ะ ฉันอยากรู้เกี่ยวกับสินค้า หรือว่า ฉัน จะสั่งซื้อได้อย่างไรอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าหรือเซตคำถามได้ด้วยตัวเอง นะครับ เพื่อที่จะเป็นคำถามนำให้เราได้ตอบลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ นะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลย นะครับ ในส่วนของ เพจนะครับ ก็ถ้าเราจะเข้าไปตั้งค่านะครับ เรา เป็นข้อความอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ที่เราจะ เอาไว้แสดงให้ลูกค้าดูนะครับ ให้เรานะครับกดคลิกไปที่ตัวตรงมาที่เพจเราก่อนนะครับ มาที่เพจของเราก่อนเสร็จแล้ว เราก็ไปกดที่ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งค่า นะครับ เข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมานะฮะ เราให้เราไปเลือกที่การรับส่งข้อความนะครับ ตรงนี้การรับส่งข้อความ มันก็จะมีขึ้นมาครับว่าการตั้งค่าการส่งข้อความตรงนี้ นะครับ ตั้งค่าทั่วไปนะครับ ตัวช่วยการตอบโต้ก็แล้วแต่เราจะไปตรงไหนนะครับ อันแรกเลยนะครับ ในเรื่องของการตั้งค่า นะเห็นไหมครับ ของผมนี่จะมีลูกค้าเลือกมาแล้วเนี่ยครับ ฉันจะสั่งซื้อได้อย่างไร สนใจสินชนิดน้ำราคาเท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ครับลูกค้าสามารถเลือกโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลย นะครับ ไม่เลือกโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลย อ่า อ่าสมมติผมเข้าไปหาลูกค้าดูก่อน อ่า พอดีเลยนะครับ ลูกค้า ถามมาพอดี เราก็จะเข้าไปคุยเนี่ยครับ ข้อความเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นคำถามที่เราพิมพ์เอาไว้แล้ว นะครับ พิมพ์เอาไว้แล้วนะครับ อ่า นะครับ ชนิดน้ำกับชนิดเม็ดต่างกันยังไง ถ้าสนใจ อันนี้คือลูกค้ากด กดรัวมาเลยนะครับ <laughs> ซึ่ง ซึ่งโอเค เราก็จะตอบหน่อย สวัสดีครับ นะครับ ลูกค้า มีปัญหา กรดไหลย้อน หรือโรคกระเพาะ นะครับ ผมก็จะถามแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ที่ลูกค้าทักมานะครับ แล้วกดส่ง ทีนี้ผมจะมีคำคำตอบที่เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ พวกคำตอบเหล่านี้นะครับ ชนิดน้ำเท่าไหร่ ชนิดเม็ดเท่าไหร่อะไรพวกนี้ น้ำกับเม็ดแตกต่างกันยังไง เราก็ ผมจะมีคำถาม เตรียมเอาไว้ตอบลูกค้าแล้วอยู่ที่ข้อความตอบกลับที่บันทึกไว้นะครับ อ่า ถ้าเขาถามอย่างนี้มานะครับ ผมตอบเลยสองตัวนะครับ ราคา ของสองตัวเลยแล้วก็กดส่งไป นะครับแบบนี้นะครับ นี่มีรูปด้วยนะครับ เราสามารถเซตได้ นะครับ เซตในส่วนของข้อความแล้วก็ในส่วนของรูปภาพ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์หลายรอบนะครับ ก็ส่งไป ให้เขาอ่านก่อนเลยนะครับ ผมอาจจะ เขาถามเลยครับ ถามความแตกต่าง ความแตกต่างของเม็ดกับน้ำนะครับ เราก็ส่งไป ผมมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับ นี่ ชนิดเม็ดชนิดน้ำต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดู อ่านี่ครับ เคอร์มาแม็กกับ เม็ดกับน้ำต่างกันไง ผมก็ส่งไปให้เขาเห็นนะครับ ส่วนประกอบเหมือนกัน ชนิดเม็ดสองแคปซูลเท่ากับน้ำหนึ่งขวดอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะทีนี้เรากลับไปดูในส่วนของ การตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ กลับมาที่เดิมครับ การรับส่งข้อความ นะครับ รับส่งข้อความ เสร็จแล้วลงมาข้างล่างครับ มันจะมีตัวช่วยการตอบโต้ นะครับ เราจะ ส่งการตอบโต้ด่วนถึงคนที่ส่งข้อความถึงหาเพจคุณ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเคยใช้นะครับ มันแต่มันมันจะส่งหาลูกค้าคนเก่าด้วย แล้วก็คนใหม่ด้วย ผมใช้เป็นข้อความแบบนี้นะ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ สวัสดีค่ะ คุณเราสามารถใส่ชื่อลูกค้าได้ด้วยนะครับ ให้มันเปลี่ยนไปตามชื่อลูกค้าจริงๆเลย สนใจสินค้าสั่งซื้อสอบถามข้อมูล อันเนี้ย ในในเมนูเนี้ยผมไม่ใช้แล้ว เพราะว่า มันส่งไปให้ลูกค้าคนเก่าด้วย ที่เขาเคยซื้อของเราแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบดูจะเยอะเกินไป นะครับ ทุกครั้งที่มีลูกค้าทักเข้ามามันส่งตลอดเลย ผมก็เลยปิดไปนะครับ <coughs> อ่า ลงมาครับตอบกับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าคุณจะใช้งานคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับตอนที่เรานอนหลับแล้วกัน นะครับ ผมก็ตั้งไว้ว่าสวัสดี นะไอ้ตรงชื่อทำยังไงครับ <coughs> สมมติอ่ะผมผมกดตรงเปลี่ยนนะครับ ไปเปลี่ยนแก้ไข ทำยังไงให้มันขึ้นชื่อลูกค้านะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีชื่อชื่อของ Facebook ของลูกค้านะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการกล่าวถึงชื่อลูกค้า มันก็เกิดความรู้สึกที่ดีกว่า ที่เราจะใช้คำว่าลูกค้ากับลูกค้า นะครับ ก็ตรงนี้จะเปลี่ยนไงครับ เราก็ไปกดตรงนี้ พอเรากด cursor ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า เราจะตอบกับคุณอะไรนะ เราก็ ไปตรงนี้ครับ พอเรากด cursor ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไปกดตรงเพิ่มการปรับแต่งข้อความตรงนี้ เสร็จแล้วมันจะให้เราเลือกครับ เราจะเอาชื่ออย่างเดียว เอานามสกุลอย่างเดียว หรือเอาชื่อนามสกุลของบุคคล ผมก็จะใช้เป็นชื่อนามสกุลบุคคลไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ เวลาลูกค้าทักมาก็จะเป็นชื่อลูกค้าเลย อ่า เราก็กดบันทึกไป ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ผมไม่ใช้ตรงนี้ ผมลบออกก่อนนะครับ ยกเลิกไป อันนี้เป็นข้อความที่เรานอนหลับหรือว่าเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์หรือติดต่อไม่ได้ มันจะส่งแบบนี้ไปให้ลูกค้าโดยอัตโนมัตินะครับ ก็แต่งข้อความเอาหรือจะทำตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็อันต่อมาแสดงคำทักทายบน Messenger นะครับคำทักทาย Messenger ก็คือ เวลาลูกค้าทักเข้ามาที่ Messenger เนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นการส่งไปหาลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ของเราเนี่ย เป็นคนเป็นครั้งแรกนะครับ เราก็จะส่งไปให้เขาเลยนะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เรากดเปลี่ยนแปลงมาปุ๊บ ก็ใส่ชื่อลูกค้าเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นสอง สองที่เลย สวัสดีลูกค้านะครับ ขอบคุณที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรา เราขอสอบถามข้อมูลของคุณ สม คุณลูกค้าก่อนนะคะ มีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะอ่าผมใช้เป็นเสียงผู้หญิง เป็นคำพูดค่ะ มันจะดูดูอ่อนน้อมกว่าเสียงผู้ชายนะครับ feedback ดีกว่า <coughs> ขออภัยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความที่เราจะตั้งให้ลูกค้านะครับ เลือกในการที่จะเข้ามาสอบถามเรา โดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าเหมือนกัน ก็ไปตรงนี้ครับ ช่วยให้ผู้คนเริ่มสนทนากับเพจของคุณตรงนี้นะครับ แล้วเรากดเปลี่ยนครับ แสดงคำถามที่ทักมักจะมีคนถามบ่อยๆ เพื่อให้ลูกผู้คนสามารถเริ่มพูดคุยกับคุณ หรือธุรกิจของคุณได้อย่างง่ายขึ้น อันนี้เราสามารถตั้งคำถามได้เองเลยนะครับ โดยการกดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีตัวอย่างขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ ฉันจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าได้อย่างได้หรือไม่ ฉันสามารถสั่งซื้อสินค้าที่ไหนไหนได้บ้าง ฉันเป็นโรคกระเพาะต้องทานอย่างไร เป็นโรคกรดไหลย้อนต้องทานอย่างไร อันเนี้ยผมตั้งขึ้นมาเองโดยการพิมพ์ลงไปครับ กดที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็พิมพ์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 ได้เลย เราอยากได้คำถามแบบไหน แต่ละคนอาจจะเจอคำถามลูกค้าไม่เหมือนกัน ก็ตั้งตั้งแบบที่ตัวเองเจอบ่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการถามนำลูกค้าไป ให้ลูกค้าเลือกเข้ามาให้เข้าทางเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถตั้งได้กี่คำถามก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยเราก็สมมุติเราต้องการคำถามที่ห้าเราก็กดเพิ่มคำถามไป ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดลบที่ถังขยะตรงนี้นะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กดบันทึก เท่านี้ครับ มันก็จะมันก็จะเหมือนกับที่ที่ผมตอบกับลูกค้าเมื่อกี้นี้นะครับ ลูกค้ามาตอนแรกนะครับ อ่ะเรามาดูกัน ตอนที่ลูกค้าทักมาตอนแรกเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ สวัสดีคุณพันนีนะฮะ ชื่อตรงกันเลย ขอบคุณที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรา เราสอบขอสอบถามข้อมูลคุณมีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาอาจจะไม่อยากพิมพ์ เขาก็มาดูคำถามต่อ พอเขาเจอคำถามปั๊บเขากดตรงนี้ครับ คำถามจะวิ่งมาหาเราหมดเลย แต่ข้อเสียคือถ้าเรามีคำถามเยอะๆ ลูกค้าจะกดรัวแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราค่อยดึงเขากลับเข้ามาสู่บทสนทนาของเราได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เท่านี้นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆเลยการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเซตคำตอบเอาไว้รอให้ลูกค้าเลือกได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สอนเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาสอนกันอีก ก็ขอติดตามจากทาง YouTube หรือเพจ Facebook หรือว่าใน ไลน์ ของกลุ่มเรานะครับ ซึ่งผมก็จะส่งตรงนี้เข้าไปสอนให้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมจะได้ช่วยเหลือพวกเราทุกคนให้ขายดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ